อุ้ย นี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคน โอ้ยพามายามมองเด้อพี่น้องเอ้ยมาก็สิฟังตานี่พี่น้องค่อยสิมายามค่อยกลางมองอยู่นี่ แต่เช้านะ ถือบ่ เป็นมองอันสิบสี่เซนเด้อพี่น้องมองสิบสี่เซนโอ้กลางมาเถอะ แล้วก็สิยามไปพูดเอาเข้าไปพุ่นก่อนเด้อ พูดพูดพูด ยามแต่พุ่นออกมา มองสิบสี่เซนไอ้ตัวนี้มันถือถือปลาใหญ่ประมาณโลสองโลสามโลพุ่นแหละ ถ้าไหนพอโตดอกพี่น้องกลับมายามเมื่อเช้านะ อันนี้จะเป็นน้ำเซน้ำขึ้นบักหลายๆพวก โอ้ย เบิ่ง ถือบ่พี่น้อง โอ้ย ตามมันสิปลาหน่อยมันก็หลอดกินแล้วบ่ได้กินมั้ง เนี่ย โอ้ย โอ้ยของของของ มึง ไฟก็บ่มีแล้ว โอ้ย ปลาดึงลงของก็ไปจักดอก โอ้ใบไม้ ใบไม้หิบป่าวะอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ปลาหยัง อุ้ย นี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเหียนก็ได้เนาะนี่ อืม ปลาเพียดเนาะ ปลาเพียดโอ้หางขาดเลย เป็นยังไงหางขาดนะ โอ้ยนี่ ไปใส่กับแม่เตรียมมาเรียบร้อย เตรียมมาเรียบร้อย อืมกับคนนึง โอ้ มาเติบได้บาทเลย โอ้ยเนาะ มันมันถือปลาม ที่หนักๆโอ้ย ไม่ได้กินดอกกันของนี่ โอ้ย ยังยังยัง ติงอยู่ติงอยู่ โอ้ตัวนั้นคือเขาถึง ถือว่าแทน โอ้ย ของอยู่ที่ดินนี่แหละนี่ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ หมานได้พี่น้องเลย หมานหมาน ปลาเพียมัดสอง นุ่งนุ่งนุ่งบ่ไหวเด้อ ยุ่งกันยุ่งโหดดอก มา เอาไปลูกกระตา โอ้ยบ่ได้มา ไม่ได้ลากได้พี่น้อง เอายามองเลย ก็แห้งเสียวนี่ยามันหลุด มันจะกระสีถือดูจากดอกบอลมันอันนั้น ดึงบ่ขึ้นพี่น้องเลยมันอัน มันเป็นอีกอย่างแหละมันคอ โอ้หนักแค่ทาง โอ้ยแม่นยังอัน เยี่ยมมากโอ้ย บัดนี้สิพยายามมองหน่อยได้พี่น้องยามมองใหญ่ได้ปลาสองตัว มันบ่ถือหลาย น้ำแกงเด้อพี่น้องอันนี้เบิ่ง โอ้บ่ไปจับอันที่รอพี่น้องหอยเดือก็มีแล้วไม่รอจับ เรื่องน้ำแกงบ้านข่อยมันท่วม ท่วมป่าได้นี่โอ้ยตำคอนตำคอนตำคอนไปเลยไปกลางมันนี่ หืม ตายหมดหญ้าแถวนี้งัวข่อยบ่ได้กินจ้อยบัดนี้ อยู่นี่พายข่อยน้ำท่วมหมดแล้ว โอ้ยบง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 กือพี่น้องเอ้ยจังแม่นครบคณะอยู่น้ำกกใหม่มันขึ้นมามีหอนงูพุ่นเด้นี่เขาไปจับจีรอวันเขาบ่ได้ถ่ายเห็นงูอยู่ในอันต้นไม้เออปลาถือแล้วเพื่อนนวลๆอยู่ค่อยๆค่อยๆมันสิกาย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 โอ้ยขี้เหงื่อเต็มเลยเหือตัวนี้มันแห้งเหือเกาะหม้อสะอ๋อจะไม่นี่ปลากระถือปลาเปลี่ยนอืมอืมไปเข้าไปเอาถือดีอยู่เลยสองตัวนะโอ้ยอืมนี่นี่ปลาตะใสเด้ปลาตะใสไปไปไปบ่ถือบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นจังไดวะคือบ่ถือมันไม่มีปลาบ่นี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 ่โอ้ปลาโอ้ไปนอนไปนอนโอ้อืมเอะอืมปลาเค็งปลาเค็งโอ้ยไม่พอไม่อ๋อจังไดแล้วเนาะบาดไปใส่บ่ไปพอดีปิ้งแซ่บโอ้ไปหนึ่งนี่โอ้สองตัว <laughs> โอ้แม่นหยังมากินมากระปูวะโอ้ยไก่พดไก่พด ขาว ตลอด ถอยถอย ขาวแห้ง นี่ โอ้สอง โอ้ย โดนแล้ว มันมาถึงจังหวะ กับเหือพี่น้องเอ้ยมันมาถึงจังหวะเหือ อืมมันมาถึงจังหวะ นี่เอาถือตัวเก่าแล้วเอา ไปไปไป ใครเนี่ยแต่บ่มีขี้เหงื่อ ปรากฏกับบ่มีบ่ ด้วยตามอันนี้ อืม ที่กกน้ำ เนี่ยมัน เอาผ้าจะมัน เออกวกวกไปทาง นี่ หนึ่งตัว โอ้ย มองสี่เส้นนะพี่น้องอัน ถอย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  อืม เนาะ เนาะ โอ้ นี่ ทงมือทงมือขาด โอ้ย ได้หลายโตเติบนะ นั่ง ไป นี่ มีแต่ปลานี่ ไปถอย อืมแกงขาย มื้อแรกนี่ปลาย้อนอันเนี้ยโอ้ มีแต่ปลานี่แค่นี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ใช่เลยมอง อืม ขาดหมดมองเลย บ่เหลือ ข้าวแห้งเด้อพี่น้องจะไปส่งอันหมักแตงนี่เขาสิ มาเอาหมักแตงนี่ ยันมาทัน ปลดปลามันก็สิ ประมาณนี้แหละ โอ้ย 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 ดู ไปจ่อย โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่เฉยเฉย ตัวเก่า มันลงหัวมันเออ มันจะไปไหนได้ เนาะ โอ้ยมองข่อยนี่ก็ได้ เห็นไหม โอ้ย ขอขอ นี่อ่ะสมัคร ข้างมันเนี่ย นี่ถึงดู หนึ่งตัวโอ้ยไปย้อนหน่อย ปลาอย่าง มองหน่อยปลาหน่อย ไปไปเลยไปเลย นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เสร็จแล้วอุ้ยเดี๋ยวไป ใส่ถุงมือมันก็ดีแนวหนึ่งเด้อเนาะมันบ่มื่นเวลาจับปลา นี่ โอ้ย มาแต่ใส่เด้ ไม้มีไป พอผล โอ้ย จังหมดจังแม่นี่ สอนถุงนี่พี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ได้ บ่แม่นถุงในอื่นดอกถุงใส่โทรศัพท์ คือบ่ถึกนะนั่งดีๆไป นี่ โอ้ย โอ้ย มันนั่นมันจมในบ่มีปอมใส่ เอาถึก นี่ เห็นบ่มันบ่ถึก นี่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  นี่พี่น้องนี่นี่นี่ สองตัวปลาใหญ่ สองตัว โอ้โธ่ มา เอา รถจับงาที่อันนั้นแหละสิพาไปจมบัด บ่ได้อัน โอ้ยเนาะ บ่ได้เก็บปลอมมา โอ้ย ตอนนั้นก็ตีอยู่ได้แล้วนี่โอ้ยนี่เด็ก โอ้ย ของอีหยังเด้ อืม โอ้ยว่ามันปลาใหญ่ซะดอก เห็นดินจะบ่บ ปลายอดอีก มันก็หวาดเสียวนี่เก็บ โอ้ยปลาเนี่ยเอียงปลา นี่ ปลา โอ้ เจอแล้ว โอ้ย อืม ถืออยู่แต่ว่าบ่มีปลากด โอ้ยเนาะ มา นี่ โอ้ย ไป
หักยัง ช่วยหักมาก
โอ้ปลาเข็ง
หน้ามัก
อืม
หน้ามัก
นั่งเลยเด้อนี่เซ็บเซ็บ อืม มา บ่มีปลอมแถวนี้ มันหยังเนาะ คือจมว่าถึกป่านี่ปล่อยออกจากหม้องแหน่เหือน
อืม
น้ำแท้
มาถือคือมันมองได้มันจมมันมาถือรถ ปลามันขึ้นสูง
ๆช่วงหมดแตงมันมากนะเก็บมากมัน ปลอม
ปลาสกลางหักก็เห็นหน้า โตเว้ย เนาะ กระปูนี่ก็ ติดแข็งทิ้งกระบทน ติดทางโต บ่ไหว ขาดมันละมั้ง ไป เฮ็ดมาเลย โอ้ อืม ปลาย้อนโอ้ย โอ้ย ลำบากลำบน อะไรได้บาทนี่ พี่น้องเอ้ยไปไป เมื่อก่อนไปส่งหมักแตงก่อนยังมองสามด่าง ยังสิมายามใหม่เสร็จมาแล้วเบิ่งเบิ่งเสร็จก่อนเด้อ เบิ่งเบิ่งผลงานข่อย ปลาก็หลายโตอยู่มีปลาน้อยเดี๋ยวข่อยยามมาทันแล้วข่อยไปส่งหมักแตงก่อนเพราะว่าเพราะว่าอันเพิ่นมาเอาหมักแตงแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อค้าเพิ่นมาเอาหมักแตง นี่ ปลาเพียก็สองโตได้พี่น้องปลาเพียใหญ่ เอา ไป เมื่อพี่น้องเมื่อ เมื่อหน้าจะมายามใหม่
น้ำน้ำ
มาแต่ส่งอัน มาแต่ส่งหมักแตงก่อนพี่น้องจะมายามใหม่เมื่อก่อนเด้อบาทนี้เด้อ